สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า Ethics ไม่ยากอย่างที่คิดตอนที่ 4 แล้วค่ะ ซึ่งวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือพี่หนุ่ยนะคะ ภาวินีสวามิชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ ขอมอบเวลานี้ให้กับพี่หนุ่ยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนนะคะชื่อภาวินีสว่างวิชัยค่ะ ก็ปฏิบัติงานอยู่คลินิกจิตเวชทั่วไปนะคะโรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการจริยธรรมทางการพยาบาลของกลุ่มภารกิจการพยาบาลนะคะ วันนี้ก็จะมาในตัวแทนของเลขานุการนะคะ คณะกรรมการจริยธรรมทางการพยาบาลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงค่ะ ค่ะหัวข้อของเรานะคะ Ethics ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในตอนที่ 4 แล้วนะคะ ถ้ามีใครได้ติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วงแรกก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักจริยธรรมทางการพยาบาลไปนะคะ คุณค่าทางจริยธรรมนะคะ แล้วก็การตัดสินใจเชิงจริยธรรมนะคะ วันนี้นะคะ Ethics ไม่ยากอย่างที่คิดตอนที่ 4 จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวลองมาติดตามกันต่อนะคะ ค่ะก็จากที่เราได้รู้กันว่ากลุ่มภารกิจการพยาบาลโรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะ ของเราก็ได้พัฒนาระบบและกลไกจริยธรรมทางการพยาบาลนะคะ ในเรื่องของ สติจริยสนทนานะคะ เราเป็นองค์กรพยาบาล จริยธรรมนะคะสวน Saranrom ต้นแบบสติจริยสนทนานะคะ ประเด็นที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ อย่างมีจริยธรรมนะคะ ซึ่งเราอยู่ในโลกของดิจิทัลนะคะ เราจะเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวัน และก็การทำงานของเรานะคะ แต่เราจะสื่อสารอย่างไรล่ะ ให้มีจริยธรรมในโลกของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เรามาดูประเด็นจริยธรรมในการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกันค่ะว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่เป็นในเรื่องของจริยธรรมนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัวและการเปิดเผยความลับนะคะ เราจะละเมิดความเป็นส่วนตัวและเปิดเผยความลับตรงนี้ได้อย่างไรบ้างในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ระบบสารสนเทศของผู้ป่วยนะคะของโรงพยาบาลที่มีการใช้รหัสเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วยนะคะก็เราคิดว่าการเข้าถึงตรงนี้มันปลอดภัยดีแล้วหรือยังนะคะและมันสามารถที่จะละเมิดความเป็นส่วนตัวหรือรักษาความลับของคนไข้ ได้มากน้อยประมาณไหนนะคะ ในเรื่องของการขาดความรอบคอบในการเก็บรักษาความข้อมูลที่เป็นส่วนตัวหรือความลับของผู้ป่วยก็เช่นกันนะคะอีกทั้งการที่เรานำข้อมูลของผู้ป่วยเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะอันนี้โดย เราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะเคยได้ยินไหมคะว่า เรา อะไรนะ เรากระทำ onsite นะคะแต่เราเผยแพร่ออนไลน์นะคะข้อมูลตรงนี้นะคะในการเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะก็จะเคยมีในเรื่องของการที่ โรงพยาบาลเรา ไม่อันนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลสวน Saranrom เนาะอาจจะเช่นโรงพยาบาลมีการถ่ายภาพหมู่นะคะแล้วอาจจะมีคนตายอยู่ข้างหลังนะคะเราโดยที่เราทำไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะมีข่าวบางข่าวที่ ผู้ประกอบวิชาชีพนะคะมีการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์กันสังสรรค์ในวันขึ้นปีใหม่ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นจริยธรรมเช่นกัน นะคะ ประเด็นที่2ในเรื่องของการละเมิดเอกสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะก็ไม่ต่างจากประเด็นแรกนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าการถ่ายภาพนะคะก็เป็นอะไรที่เราต้องเซฟให้ดีนะคะ อันนี้การที่ถ้าเกิดว่าเราจะมีการเผยแพร่ไปยังบุคคลอื่นหรือเพื่อประโยชน์ทางการรักษาใดๆนะคะเราจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตจากผู้ป่วยก่อนทุกครั้งนะคะ ประเด็นที่3การทำให้เกิดผลเสียหรืออันตรายต่อผู้ป่วยนะคะการทำให้เกิดผลเสียหรืออันตราย แบบเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างเช่นผู้ป่วยเชื่อถือข้อมูลสุขภาพทางสื่อนะคะและไม่เข้ารับการตรวจรักษา นะคะก็จะเห็นว่าสื่อจะมีอิทธิพลต่อตัวประชาชนมากนะคะทำให้เขาได้เชื่อในข้อมูลของตรงนั้นนะคะ การประเมินสุขภาพผู้ป่วยผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ อย่างพวก tele ต่างๆเนาะอันนี้มันเป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาในเรื่องของระบบการดูแลนะคะถามว่าดีไหมดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับการที่ประชาชนได้เข้าถึงในระบบบริการมากขึ้นแต่เราจะเชื่อได้ยังไงว่าเรา ประเมินแล้วก็รักษาเขาได้ครอบคลุมนะคะตรงนี้อาจจะทำให้เราลดความแม่นยำในเรื่องของการรักษาได้นะคะ การใช้ภาษาหรือข้อความที่ไม่เหมาะสมในการสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์กับผู้ป่วย นะคะ เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะผู้ประกอบวิชาชีพสุขภาพใช้ภาษาท่าทางไม่เหมาะสมหรือว่าผู้ป่วยถูกทำร้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของคลิปวิดีโอ เช่น มีคนไข้หรือว่ามีญาติคนไข้ที่มีการเผยแพร่ในส่วนของคำพูด โทษทีค่ะ ในส่วนของคำพูด ในส่วนของการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมของผู้ประกอบวิชาชีพ หรือพยาบาลของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นการจำกัดพฤติกรรมผู้ป่วยโดยที่เราใช้เท้าก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะคะ กระทำออนไลน์ กระทำ onsite นะคะ เผยแพร่ออนไลน์นะคะ อีกประเด็นหนึ่งในการใช้สื่อออนไลน์ในเวลาปฏิบัติงานนะคะ ก็มีหลายๆงานของเรานะคะ ที่เรามีการใช้สื่อออนไลน์ หรืออาจจะมีการประสานงานผ่านไลน์นะคะ อันนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาผู้รับบริการนะคะ เขามองเราอยู่เขาไม่รู้ว่าเรา ใช้เพื่อการปฏิบัติงาน หรือเราใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวหรืออื่นใดนะคะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดประเด็นจริยธรรมตามมานะคะ การให้ข้อมูลที่ไม่เป็น เนาะตอนนี้ AI ก็เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะ การใช้ AI ปลอมแปลงวิดีโอนี้ก็ อาจจะเข้ามา ในชีวิตประจำวันเราเยอะนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้อง ตรวจสอบข้อมูลของเราให้ดีนะคะ ว่ามันจะเป็น AI หรือเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเนาะ การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการจำหน่ายอาหารเสริมชนิดหนึ่งเนาะ เคยมีข่าวนะคะ เผยแพร่ข้อมูล เผยแพร่ข้อมูลในเรื่องของการจำหน่ายอาหารเสริมนะคะ ทางออนไลน์ โดยพยาบาลเนี่ยค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยาบาลก็ทำหน้าที่ในการเผยแพร่นะคะ ให้ข้อมูลกับผู้บริโภคจน มียี่ห้อหนึ่งที่ถึงแก่ชีวิตนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นประเด็นจริยธรรมตามมาเช่นกันนะคะ ความยุติธรรมในการเข้าถึงข้อมูลนะคะ ประเด็นนี้ จะประชาชนบางกลุ่มที่ได้ ในการเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแลผ่านระบบทางไกลด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็น ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวกับการสื่อสารจริยธรรมทั้งนั้นเนาะ แล้วการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีจริยธรรมมีความสำคัญอย่างไรล่ะ จากประเด็นทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ เราช่วยในการป้องกันการเปิดเผยความลับ และการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยเนาะ ถ้าเราได้ตระหนักในเรื่องของการสื่อสารนะคะ การป้องกันการให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ สร้างความเชื่อถือไว้วางใจกับเรานะคะ สร้างบรรยากาศจริยธรรม นะคะ แล้วแนวทางในการพัฒนาทักษะการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีจริยธรรม เราจะมีแนวทางอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ อย่างอื่นเลย เราต้องเรียนรู้และก็ตระหนักถึงจริยธรรมดิจิทัลนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรล่ะ เราก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของหลักการจริยธรรมพื้นฐานนะคะ จริยธรรมพื้นฐานทางการพยาบาล ซึ่งมีด้วยกัน ในตอนที่1ที่ได้เกริ่นไปในเรื่องนี้นะคะ หลัก 3R บวก6บวก4 มีอะไรบ้าง 3R Right Thought Right Speech Right Action นะคะ หลักจริยธรรม 6 หลักของเรานะคะ การทำประโยชน์ การไม่ทำอันตราย การเคารพเอกสิทธิ์เนาะ ความยุติธรรม การซื่อสัตย์ หรือแม้กระทั่งการบอกความจริงนะคะ และก็แนวคิดทางจริยธรรมที่มีด้วยกัน4แนวคิดในเรื่องของ caring การทำหน้าที่แทน ความรับผิดชอบ และความร่วมมือนะคะ นอกจากนั้นเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรอีก การศึกษากฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญเลยสำหรับเทคโนโลยีดิจิทัล ก็เลยในเรื่องของ PDPA ค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของกฎหมายข้อบังคับตรงนี้นะคะ แนวทางที่2นะคะ การพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ เราวิเคราะห์ข้อเท็จจริง และตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลเนาะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนเผยแพร่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นอะไรแล้วเราก็มีการกดแชร์กันเรื่อยๆมานะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะคะ และที่จะตามมานะคะในปัญหาการฟ้องร้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้แชร์หรือผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะคะ ฉะนั้นเราใช้สตินะคะ ใช้การสื่อสารอย่างมีจริยธรรมนะคะ ในโลกของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ แนวทางที่3ในเรื่องของการฝึกฝนการสื่อสารด้วยการเคารพผู้อื่น ทำยังไงคะ เราต้องใช้ภาษาที่สุภาพ เราต้องให้เกียรติผู้อื่น เนาะ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์เนาะ เคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และที่สำคัญอย่างที่บอกระมัดระวังการแสดงความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้มันไปไกลมากค่ะ แค่คลิกเดียว รับรู้ไปทั่วเลยนะคะ ฝึกการควบคุมอารมณ์ เราจะฝึกยังไงล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลเนาะ แต่ที่สำคัญเราต้องฝึกการแสดงออกทาง อารมณ์ทางลบนะคะ การใช้เหตุผลในการตอบคำถามหรือชี้แจงข้อมูลนะคะ แล้วก็ฝึกการใช้สมองทั้งสองซีก เป็นยังไงฝึกการใช้สมองทั้งสองซีก สมองของเราก็มีทั้งซีกขวาซีกซ้ายเนาะ ที่จะทำหน้าที่แตกต่างกัน ซึ่งสมองซีกขวาก็ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะคะ ฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ถึงผลกระทบทางอารมณ์ที่จะตามมานะคะ อันนี้ใช้ซีกขวาเนาะ แล้วก็ซีกซ้ายก็ในเรื่องของการมีเหตุมีผล นะคะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อย่างรับผิดชอบ นะคะ เป็นยังไง เคยได้ยินคำว่าพลเมืองเน็ตไหมคะ พลเมืองเน็ตนี่จะหมายพฤติกรรมของบุคคลในฐานะที่เราก็เป็นสมาชิกของชุมชนออนไลน์นะคะ ซึ่งเขาก็จะควบคุมถึงการมีส่วนร่วมนะคะ การใช้ข้อมูลบนแพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะ พฤติกรรมพลเมืองเน็ตนี้จะได้รับอิทธิพลจากค่านิยม ทางวัฒนธรรมนะคะ บรรทัดฐานทางสังคมออนไลน์ และทัศนคติส่วนบุคคลนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยที่จะส่งเสริมอิทธิพลตรงนี้นะคะ แล้วก็การสื่อสารที่ให้เกียรติการแบ่งปันข้อมูลและความร่วมมือ หากเราทำตรงนี้ได้เราก็จะเป็นพลเมืองเน็ตที่ดีได้เช่นกันค่ะ และ การพัฒนาแนวทางการสื่อสารอย่างมีจริยธรรมเชิงรุก ออกแบบกลยุทธ์การสื่อสารที่สอดคล้องตามหลักจริยธรรมนะคะ ซึ่งตอนนี้กลุ่มภารกิจการพยาบาลของเราก็ได้มีการพัฒนาแนวทางตรงนี้ อย่างที่เกริ่นในตอนต้นนะคะ ก็ เราได้พัฒนาระบบและกลไกจริยธรรมในเรื่องของสติจริยสนทนานะคะ เรามีคณะกรรมการนะคะ เวลาในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ก็มีคณะทำงานตรวจสอบเนื้อหาก่อนที่จะเผยแพร่สู่สาธารณะนะคะ แล้วก็เรารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารที่ผิดจริยธรรมนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของพยาบาลนะคะ เรื่องร้องเรียนนี้ก็จะมาใน คู่มือที่อะไรนะ เครื่องมือที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น Ethic Round และก็ Ethical Reflection ที่หน่วยงานต่างๆ เขียนส่งเข้ามานะคะ ว่าเกิดการสื่อสารยังไง ผิดหลักจริยธรรมยังไงนะคะ และเราจะมีการปรับปรุงแก้ไข ประเด็นตรงนั้นยังไงนะคะ อันนี้เป็นระบบที่กลุ่มภารกิจการพยาบาลได้ดำเนินการอยู่ ค่ะ สุดท้ายการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเรามีนโยบายชัดเจนเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของบุคลากรในการสร้างวัฒนจริยธรรมในการสื่อสารนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเพื่อให้เกิดบรรยากาศจริยธรรมตามมานะคะ ค่ะ ขออนุญาตกลับไปที่ประเด็นเดิมนะคะ น้องเฟิร์น เดี๋ยวนะ stop นิดนึงค่ะ
ได้ไหม ตอบให้ โอเค
จ้ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> พี่พรเหรอคะ
จริยธรรมไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ว่าเราต้องสั่งสมแล้วก็มีความรู้พื้นฐานก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสารในโลกเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะซึ่งเป็นยุคปัจจุบันนะคะที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงานเยอะนะคะ
ใช่โอเคค่ะพี่หนุ่ย วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปเยอะมากๆเลยนะคะในเรื่องของการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะคะอย่างมีจริยธรรมนะคะซึ่งพี่หนุ่ยเองก็ได้บอกในเรื่องของประเด็นต่างๆนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนึ่งเลยค่ะการละเมิดความเป็นส่วนตัวและเปิดเผยความลับซึ่งข้อนี้ก็เฟิร์นก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเขาเรียกว่า ใช้อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะพี่หนุ่ย มีสติเนาะเออ
มีสติใช่
ก็ ใช่ สองค่ะการละเมิดเอกสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องขออนุญาตก่อนเนาะผู้ป่วยทุกครั้งนะคะ
ได้
ที่เราจะนำข้อมูลเนี่ยไปเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปภาพอะไรต่างๆนะคะแล้วก็สามเนี่ยการทำให้เกิดผลเสียอันตรายต่อผู้ป่วยก็เช่นการที่ผู้ป่วยเนี่ยเชื่อถือข้อมูลนะคะสุขภาพทางสื่อมากเกินนั่นเองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าไม่เข้ารับการรักษา
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ข้อสี่นะคะประเด็นที่สี่เนี่ยก็คือการให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงห้านะคะความยุติธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าในการเข้าถึงของข้อมูลนะคะ ก็ในเรื่องของอะไรอีกอะมีอะไรอีกคะ <laughs> ความสำคัญของการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะคะ ลิ้นพันค่ะ
ลิ้นพันเมื่อกี้พี่ก็ลิ้นพันเหมือนกันค่ะน้องเฟิร์น
พัน โอเค ซึ่งอันนี้เลยพี่หนุ่ยก็ได้ บอกนะคะความสำคัญเนี่ยหนึ่งเลยค่ะป้องกันการเปิดเผยความลับ แล้วก็การละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยด้วยนะคะสองค่ะป้องกันการให้ข้อมูลที่เป็นจริงสามสร้างความน่าเชื่อถือด้วยนะคะไว้วางใจแล้วก็สี่
อ่า สุดท้ายก็สร้างบรรยากาศจริยธรรม
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของแนวทางนะคะการพัฒนาทักษะการสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลอย่างมีจริยธรรมนะคะวันนี้ก็ได้เรียนรู้กันไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะในนามของศูนย์เรียนรู้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่หน่วยเลยนะคะที่เสียสละเวลานะคะหาความรู้ดีๆมามอบให้กับเราในวันนี้นะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สี่แล้วเนาะตอนที่หนึ่งตอนที่สอง
ตอนที่สี่แล้วค่ะ
ตอนที่สามไม่มีนะคะก็คือไปดูคลิปย้อนหลังได้ในช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า Saranrom Learning Channel นะคะแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อของ Ethics เลยนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันนะคะ ราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ